พี่ป้างนครินทร์ราชยมครับพี่ป้างภูเขาไฟหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ลูกค้าจะเรียก ที่มาที่ไปสมัยก่อนก็ใช้แต่สุกี้นายหนวดเนี่ยมันหมดยุคแล้วก็เลยว่าเอาชื่อแฟนขึ้นมาใช้ชื่อป้าเขาละเขาชื่อละไมชื่อเล่นชื่อพรก็เลยว่าใช้พรละไมเปิดมาก็เกือบจะ20 ปีแล้ว ตอนที่มาเปิดใหม่ๆซอยนี้ยังไม่มีใครขายอะไรเลยแล้วมันเงียบมันมืดแล้วก็มาเริ่มต้นค่อยๆทำค่อยๆพัฒนาไปจากเริ่มต้นมาแค่2โต๊ะ3โต๊ะตอนนี้ก็มีเกือบ20โต๊ะได้มั้ง เมื่อก่อนขายแต่สุกี้แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวคั่วแล้วก็หอยทอดอส่วนสุกี้นี่เราได้รับมรดกตกทอดมาน้ำจิ้มสูตรแต้จิ๋วพ่อเขาขายอยู่สมัยก่อนลุงเป็นคนทำน้ำจิ้มก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไรก็เลยเอากลับมาคิดทำใหม่ก็มาเคาะฝุ่นก็เลยมาเริ่มต้นใหม่ราดหน้าเพิ่งจะมา10 ปีหลังนี้เองมั้งทางร้านพยายามจะคิดค้นเมนูใหม่ๆขึ้นมาเพื่อมารองรับปริมาณลูกค้าที่ว่าเข้ามานั่งกินคนนึงมากินน่ะเราจะทำอย่างไรให้เขามาให้ได้5 วันไม่ใช่มา5 วันกินอย่างเดียว5 วันเขาก็เบื่อเร็วแต่ถ้าเรามีอาหารหลากหลายว่าเขาก็วนมาวนมา วัตถุดิบที่เราจะต้องเอามาดึงใจลูกค้าดึงดูดลูกค้าเนี่ยเราจะทำยังไงให้มันผสมผสานกับไอ้จานที่เราใช้อยู่แล้วสมัยก่อนลุงใช้แต่ไอ้จานร้อนใส่สุกี้พอมันมาเจอจานร้อนมันจะหอมอร่อยน่ากินเราก็เอ๊ะมีจานร้อนอยู่เราจะทำยังไงให้มันมาเพิ่มเมนูได้แล้วเราก็ไปกินราดหน้าทั่วไปมันก็แค่ปกติเส้นเขาผัดธรรมดาแต่ของลุงก็เอาจินตนาการ50ความอร่อยของอาหารอีก50มาผสมกันให้มันได้ 100% แล้วเราจะทำอย่างไรลุงก็ทดลองเอาเส้นไปทอดให้มันเป็นปากป่องภูเขาไฟเราก็เอาไข่ดาวมาใส่ไว้บนเส้นเสร็จแล้วเอามาเสิร์ฟจานร้อนๆแล้วมาราดที่โต๊ะให้ลูกค้าควันมันก็จะขึ้นโอ้ลาวาวมันก็จะไหลก็ตั้งแต่นั้นมาเขาก็เอ้ยลูกค้าก็คือฮาก็ชอบมาตลอดเป็น10 ปีแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าอะไรเขาเรียกอะไรนะภาษาอังกฤษอะไรสักอย่างเจ้อเจ้อนะ messenger หรืออะไร signature เมนูเด็ดที่ร้านตอนนี้ก็จะมีอยู่สุกี้กระทะร้อนอส่วนกระทะร้อนแล้วก็ราดหน้าภูเขาไฟแล้วตอนนี้มาที่ว่าฮือฮาฮือฮาเริ่มตัวใหม่ก็คือไอ้ทาโร่ผัดขี้เมาจะทำแบบอิตาเลียนผสมไทยหน่อยออกสไตล์จีนนิดห่อไข่ ก็คือ1ความจริงใจบริการแล้วก็ใส่ใจลูกค้า3สิ่งนี้จะขาดไม่ได้ลูกค้าก็สำคัญลูกน้องก็สำคัญเพราะฉะนั้นเราต้องใส่ใจในทุกรายละเอียดขาดไม่ได้เลยคือรอยยิ้ม ลูกค้าเหนื่อยมาดูแล entertain อย่างดีลูกค้าก็ติดหมด ที่นี่ก็เปิด 6:30 ถึงตี 2หยุดทุกวันจันทร์ ถ้าลูกค้าท่านใดไม่แน่ใจก็ให้โทรสอบถามมาได้ที่เบอร์โทร 099-249-5414 ครัวพรละมัย ขอบคุณครับ